ขณะนี้พวกเรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีหรือเรียกสั้นๆว่าตลาดน้ำร้อยปีค่ะ ถึงบางพลีเป็นเรือนอารามพระอยู่หน้ากากด่าทางไกลไปกลางทุ่ม เป็นเลนลุ่มลึกเหลวเพียงเอวพุง ต้องต้องลากจูงจ้างควายอยู่รายเรียง ภูเรือนแพแออัดยัดเยียดเข้าเบียดเสียดแทรกกันสนั่นเสียงดับปลักกระเชียงบ้านทุ่งเขียงโดนดนกันวุ่นวาย
ดังคำกลอนที่สุนทรภู่ล่องเรือมาถึงบางพลีจากวิถีชีวิตในอดีตดำเนินจนถึงวิถีชีวิตในปัจจุบัน นั่นก็คือการคมนาคมที่สะท้อนให้เห็น การดำรงวิถีชีวิตของชาวบางพลีและการดำรงวิถีชีวิตแบบนี้นี่เอง จึงทำให้เกิดชุมชนที่เรียกว่าตลาดน้ำโบราณบางพลีตลาดน้ำแห่งนี้ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายความเป็นอดีตทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจจากรุ่นสู่รุ่น
บางพลี มีการเล่าสืบต่อกันมาว่า ในสมัยพระนเรศวร พระนเรศวรได้ทำการยกทัพเข้ามายกทัพขับไล่ อดีตราชศัตรู และได้ทรงหยุดพักทัพที่ตำบลหนึ่ง ทำพิธีบวงสรวง เพื่อให้มีชัยต่อข้าศึก ตามตำราพิชัยสงคราม จึงขนานนามตำบลนี้ว่า ตำบลบางพลี ที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เริ่มมีชาวจีนแต้จิ๋วและชาวจีนไหหลำอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และทำการค้าขาย ซึ่งมีคลองสำโรงในเป็นในการเป็นพื้นที่ในการทำการค้าขาย ตั้งแต่นั้นมาตำบลบางพลีจึงมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น
แห่งนี้นะคะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมาก เดิมชื่อว่าตลาดสิริโสภณ คำว่าสิริโสภณนี้ได้มาจากนามสกุลของผู้สร้างตลาดแห่งนี้ค่ะ และต่อมานายป้อโตเจริญ ซึ่งเป็นอดีตอดีตนายอำเภอตำบลบางพลีใหญ่นะคะ และนางเจียมโตเจริญ ซึ่งเป็นภรรยาของนายป้อได้มาสร้างต่อ ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกตลาดแห่งนี้ว่าตลาดยายเจียม ซึ่งมาจาก ยายเจียมมาจากนางเจียมโตเจริญขอบ
วิถีชีวิตความเป็นมาของคนในท้องถิ่น มักถูกถ่ายทอดลงในสินค้าอาหารการกิน การเยี่ยมชมตลาด จึงเป็นจุดเชื่อมต่อกันระหว่างคนในชุมชน และผู้ที่มาเที่ยวชมตลาด ในสมัยที่ประเทศไทยของเรายังใช้การติดต่อเดินทางโดยผ่านทางแม่น้ำ มักเป็นสถานที่ที่มักอยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง แทบเรียกได้ว่าไม่มีตลาดหรือชุมชนไหนเลยที่จะไม่ตั้งติดอยู่กับแม่น้ำลำคลอง ต่อมาจนกระทั่งเกิดความเปลี่ยนแปลงในสมัยรัชกาลที่สี่ได้มีการสร้างถนนสายแรกขึ้นในประเทศไทย ทำให้ความสัมพันธ์ของแม่น้ำลำคลอง เพื่อการคมนาคมเริ่มลดน้อยลงไปแทบไม่เหลือการเดินทางทางน้ำแล้ว ในตลาดบางท้องถิ่นก็เริ่มเงียบเหงาลงไป แต่ตลาดน้ำโบราณบางพลีกลับมีชื่อเสียงอยู่ และยังคงมีผู้คนมาเที่ยวชมเรื่อยๆ ด้วยความโดดเด่นทางด้านศิลปะสถาปัตยกรรม ที่หายากในปัจจุบัน ทำให้ตลาดน้ำโบราณบางพลีได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะ สถาปัตยกรรม ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเภท ชุมชนพื้นถิ่นค่ะ
นะคะก็มีกิจกรรมยามว่างที่เราได้ทำกันนะคะ ก็คือการให้อาหารปลาสวายค่ะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่นี่ที่มาก็ต้องมาให้อาหารปลาและนกพิราบกันนะคะ
นี้นะคะก็คือมีหลายร้านค้านะคะที่ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่พอมาถึงช่วงรุ่นลูกเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการขายนะคะให้สอดคล้องกับสมัยใหม่มากขึ้นค่ะพร้อมกับต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้นะคะก็คือการจัดโชว์มุมต่างของเก่าค่ะแล้วก็แล้วก็ใช้ยังใช้ชื่อร้านเป็นชื่อเดิมอยู่นะคะของที่สะสมและหายากนะคะค่ะแล้วถ้าเดินมาเรื่อยๆนะคะตามทางเดินไม้ค่ะก็จะพบกับ เอ่อเสมือนจะย้อนเวลากลับเข้าไปในวัยเด็กนะคะก็คือจะพบขนมที่หาไม่ได้ทั่วๆไปค่ะแบบอย่างเช่นหมากฝรั่งตาแมวช็อกโกแลตเหรียญทองแล้วก็มะยมเชื่อมเสียบไม้หรือไม่ก็เป็นลูกอมกะทิค่ะแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในที่นี่นะคะก็คือการเดินชมตลาดต้องหาร้านอาหารค่ะในตลาดมีให้เลือกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นของของทานเล่นหรือว่าของของซื้อฝากเพื่อนฝูงนะคะร้านทาน ของทานเล่นนะคะที่หลักๆของที่นี่ก็จะเป็นขนมครกแล้วก็ไม่เมี่ยงคำนะคะแล้วก็มีบ้าบิ่นค่ะที่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่พอสมควรแล้วก็ถ้าต้องการจะหาร้านนั่งริมคลองนะคะก็มีให้เลือกมากมายค่ะเมนูก็จะเป็นพวกก๋วยจั๊บหรือก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนเอ่อจิบกาแฟนะคะก็มีร้านกาแฟ โทนสีขาวนะคะ บรรยากาศผ่อนคลายค่ะ สามารถเลือกสรรได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ที่อยู่ภายในตลาดนะคะ ที่ยังหลงเหลือกลิ่นอายของความเป็นอดีตอยู่โดยมีภาพจิตรกรรม แล้วก็มีดนตรีบรรเลงค่ะ
คลองสำโรงแห่งนี้นะคะ ยังมีประเพณีที่สำคัญอีกประเพณีหนึ่งก็คือ ประเพณีการรับบัว ประเพณีการรับบัวนี้เกิดขึ้นมาจากชาวพระประแดงในสมัยก่อน ได้พายเรือเข้ามาในริมคลองสำโรง และได้เก็บดอกบัวมาไปถวายหลวงพ่อโต เนื่องจากชาวบางพลีเห็นว่าชาวพระประแดงมาหลาย ๆ ปีเข้า จึงเตรียมการต้อนรับโดยการเตรียมข้าวปลาอาหารไว้ให้ชาวพระประแดงที่ผ่านมา ชาวพระประแดงซึ้งในน้ำใจของชาวบางพลีจึงเก็บผลไม้มะพร้าวมาฝากชาวบางพลีอีกเช่นกัน และในช่วงออกพรรษาจะมีพระสงฆ์พายเรือเข้ามาในย่านคลองสำโรง ชาวบางพลีเตรียมต้อนรับพระสงฆ์โดยการถวายดอกบัว ให้แก่พระสงฆ์จึงเกิดเป็นประเพณีโยนบัวขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลังออกพรรษานั้นจะมีพระพายเรือออกมา ชาวบางพลีได้ถวายดอกบัวให้แก่พระที่พายเรือออกมา จึงเป็นประเพณีรับบัวจนมาถึงปัจจุบันนี้ แต่ปัจจุบันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยโดยการจะนำหลวงพ่อโตสถิตวางไว้บนเรือและแห่หลวงพ่อโตออกมาท่ามกลางแม่น้ำและชาวบ้านก็จะทำการโยนบัวลงไปในเรือ จะเป็นความสวยงามท่ามกลางแม่น้ำโดยดอกบัวจะเป็นเหมือนเปรียบเหมือนสายฝนหล่นลงบนเรือค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีประเพณีนี้อยู่และเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านในที่นี้ด้วย
สถานที่ด้านหลังของดิฉันแห่งนี้นะคะ คือศาลเจ้าพ่อบางพลี ประวัติของศาลเจ้าพ่อบางพลีเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ชาวจีนพ้นทะเลได้เข้ามาตั้งรกรากที่บางพลี ไม่มีใครทราบว่าที่นี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อใด แต่มีการสันนิษฐานว่า ชาวจีนพ้นทะเลรุ่นแรกนั้นที่เข้ามาเมื่อพศสองพันสี่ร้อย มีชาวจีนที่ชื่อว่าเท้าแซ่บู เป็นประกอบอาชีพทำสวน เป็นคนมีจิตใจที่งดงาม ครั้นเมื่อเขาเสียชีวิตลงแล้วนั้น ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันปั้นรูปปั้นเหมือนเขา เพื่อให้ไว้สักการะในศาลแห่งนี้ เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี มีการนำรูปปั้นเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวจีน คือเจ้าพ่อกวนอู เจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่กวนอิม ไฉสิงเอี๊ยะ และเทพเจ้าบุญเถากง มาสักการะไว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล ปกปักรักษาชุมพี่น้องชุมชนชาวบางพลี นอกจากสถานที่แห่งนี้เป็นทำพิธีกรรมแล้ว ยังสามารถมาพบปะพูดคุยของชุมชนชาวบางพลีได้อีกด้วยค่ะ ค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่ออุษาจากตัวนี้
ค่ะ หนูได้ยินมาว่าตลาดแห่งนี้มีแต่ก่อนมีคนจีนอาศัยอยู่จริงๆใช่ไหมคะ
มีจริงค่ะ สมัยรุ่น พ่อแม่
มีอะไรนะ
เตี่ยแม่แล้วก็อากงอาม่าอะไรเงี้ย มีจริงแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ทำไมคะ
ก็เขาตายไปหมดแล้ว
อ๋อ
ตายไปหมดแล้ว
แต่ว่าที่ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ที่
ที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยแล้วก็ค้างนอนอะไรได้แล้วก็
อ๋อ
มีคนไปมามาตอนนี้มี มี บูมตลาดน้ำมาค่ะแต่ละที่แต่ละที่ที่นี่เลยบูมขึ้นคนเลยเยอะขึ้นแล้วก็หลวงพ่อโตด้วย
อ๋อค่ะ
คนมานมัสการหลวงพ่อโตด้วย
ค่ะ แล้วคือคนที่ขายของที่นี่ส่วนมากก็มีเป็นบ้านด้วยแล้วก็ขายของด้วย
ด้วยแล้วเขาก็
อ๋อ
เขาก็แยกย้ายเขาก็มีนะที่อื่นด้วยมีบ้านอื่นด้วย
อ๋อ
ที่นี่ก็ไม่ขายของอย่างเดียวก็
แต่ส่วนมากคนที่ขายของที่นี่ก็เป็นเชื้อสายจีน
จีนจีนกันทั้งนั้น
ค่ะ
คุณน้าคุณน้าชื่ออะไรคะ
ชื่อมดแดง
อ๋อมดแดงค่ะ
ที่คุณน้ามดแดงคะที่นี่ในแบบชีวิตความเป็นอยู่ค่ะในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างไหมแตกแตกต่างนิดนึงคือเมื่อก่อนเอ่อการเดินทางจะเป็นทางเรือมากกว่าของของสำโรงนี้ ใช่แต่เดี๋ยวนี้คือรถถึงก็ไม่ค่อยได้ใช้เรือแล้วเท่าไหร่ใช่ จะสะดวกขึ้น
แล้วการค้าขายอย่างนี้ก็
ค้าขายถ้าเมื่อก่อนก็จะส่วนใหญ่จะเป็นขนส่งทางเรือคือ คือคือจากที่ร้านนี้ก็ขนของไปส่งตาม เอ่อบางปลาใช่เป็นเป็นเป็นเรือเป็นเรือเป็นเรืออะไรเรือเรือหางอ่ะเรือหางที่นี่ใช่ ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ใช้นั้นแล้วก็มาขายหน้าร้านอย่างเดียว
อ๋อแล้วที่นี่นี่ใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรอย่างเช่นการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การกินก็จริงๆแล้วก็กินอย่างพอเพียงคือปกติ ก็คือจะกินแบบพวก เอ่อผลไม้ผักอะไรมากกว่า แต่เดี๋ยวนี้ก็คือวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นก็มีพิซซ่าอะไรเงี้ย <laughs> คือหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นใช่
อ๋อแล้วที่นี่อย่างเงี้ยมีอาหารแนะนำอะไรบ้าง
ถ้าแนะนำจริงๆแล้วก็คืออาจจะเป็นปลาสลิดอ่าแล้วผลไม้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ แต่ที่ที่ว่าคือดังและอร่อย
แล้วคนที่นี่ได้กินอาหารประเภทนี้บ้างไหมแบบ
กินกินปกติก็กินใช่ผลไม้ก็มะม่วงนี่ที่บ้านก็มีเองด้วยถูกว่าอ่าคือปลูกมีต้นเดียว แต่ก็คือเยอะอยู่ใช่
แล้วแล้วที่บ้านของคุณน้ามดแดงนี่ขายเกี่ยวกับเสื้อผ้า แบบอย่างนี้ตั้งแต่ในในอดีตเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนจะเป็นโรงทำขนม ขายพวกขนมขันหมากขนมงานแต่ง นะมงคลที่ว่าไหว้ไหว้เจ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อจากรุ่นพ่อปุ๊บ พ่อไม่ได้ทำแล้วเราก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆมามีชุดให้เช่ามีขายของมีขายเสื้อผ้าเพิ่ม
สมัยก่อนคือคนจีนอยู่ที่นี่เหรอ
อ่าใช่ใช่แม่แม่เป็นคนจีนเลยใช่ พ่อก็เป็นไทยผสม
แล้วใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นไปไปกลับบ้าน
ใช่ อยู่อยู่ อันนี้อยู่ที่นี่จริงๆคือเกิดเกิดที่นี่ก็คือโตมานี่เลยใช่
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวสันต์ครับ
คุณลุงทำอาชีพอะไรเอ่ย
อาชีพนี่ตายตัวเลยไอศกรีมอย่างเดียว
อ๋อ
อาชีพสุจริตของคุณลุงภูมิใจแล้วที่คุณลุงทำอย่างนี้ภูมิใจที่สุดเลย
โอ้โห
ลุงไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ต้องอะไรแล้วลุงภูมิใจแล้วลุงทำมาได้แบบนี้ส่งลูกส่งเลยจบหมด เนี่ย แล้วยังไงอีกครับ
แล้วคุณลุงขายมานานกี่ปีแล้วคะ
อ้าวให้สองคนทายก่อนแล้วเดี๋ยวคุณลุงจะเฉลยประมาณ
ยี่สิบไหมคะยี่สิบยี่สิบปี
อ่ะยี่สิบอ่ะอ่าเนี่ยอ่ะ
สามสิบ
สามสิบเราผิดหมดเลยลูกสี่สิบเจ็ดปีแล้วลุงขายมา
โหสี่สิบปีแล้ว
ตั้งแต่หนูก็พูดก็พูดแต่หนูยังไม่เกิดนะตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้าร้อยสิบที่ลุงขายมันเนี่ยแล้วหนูเกิดพศอะไรอ่ะ
หนู
นะ
หนูสี่ศูนย์ค่ะ
สามเก้าค่ะ
เออนั่น เออนั่นนะยังนะช่วงนั้นหนูหนูยังไม่เกิดหรอกหนูประมาณนี่นะ เนี่ยลุงก็ขายมาอย่างเงี้ยตลอดมาเลยลุงขายเป็นอาชีพนี้ยึดหลักเลยลูกลุงไม่ได้ไปทำนอกลู่นอกทางอย่างนี้
แล้วแต่ก่อนการขายเป็นแบบนี้ปะคะ
มันไม่เป็นแบบนี้ลูกมันกันดารมันน้อยกว่านี้แล้วคนเคยเขาก็มาจะค้าขายกันใช่ไหมแล้วบ้านเมืองแล้วก็มีคนทั้งท้องที่จะมีทักกี่คนจะมาลุงมันไม่ค่อยมีคนหรอกเพราะว่าถนนถนนอะไรก็ไม่มีมันมีแต่ไปถ้าได้ทางเรืออย่างเดียวสมัยนั้นจะไปสำโรงนะลูกนะจะต้องลงลงเรือเนี่ยเขาเก็บสามบาทไปนั่งไปยันสำโรง สิบสามกิโลนะเนี่ยมันจะแบบเนี้ยลูกสมัยนั้นมันกันดารมันลำบาก
มีแต่การทางเรือค่ะ
เนี่ย มีทางเรืออย่างเดียวลูกมันเพิ่งจะมาเจริญเมื่อตอนสามสิบปีขึ้นมาเนี่ยสามสิบสามสิบปีหลังเนี่ยมันเพิ่งจะมาเริ่มเจริญฟื้นฟูเรื่อยๆบ้านเมืองมันจะเริ่มฟื้นฟูเรื่อยๆมันจะแบบนี้
คุณลุงก็ขายพายเรือไปเรื่อยอะ
ก็พายอย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวไปจุดนี้เดี๋ยวไปจุดนู้นลูกก็ต้องไปแล้วถ้าจุดไหนคนเยอะหน่อยลุงก็จอดนานหน่อยจุดไหนคนน้อยเดี๋ยวลุงก็ขยับไปตามร้านของอาหารลุงไปหมด ลุงขายพวกนี้ต้องไปบริการเขาแต่มาเราจะไปจอดเลยไม่ได้เราจอดเลยลูกค้าจะไม่ค่อยเดินมาเราเราต้องไปจอดไปถามเขานะเราขายพวกนี้เราต้อง ต้องไปถามเขา เนี่ยแล้วจะสัมภาษณ์อะไรอีกไหมลูกสัมภาษณ์อะไรอีกไหมครับ
โอเคหมดแล้วค่ะ
ก็แค่นี้นะคะสวัสดีนะสวัสดีนะทุกคนนะลูกนะ
อืม
ตั้งใจเรียนโตไปวันข้างหน้าหนูจะได้เป็นนายเขาเป็นใหญ่เป็นโตนะลูกนะตั้งใจนะทุกคนเลยนะลูกนะอย่าไปนอกลู่นอกทางนะลูก
ที่พวกเราทุกคนได้มาตลาดน้ำโบราณบางบางพลีครั้งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทุกคนในชุมชนแห่งนี้ล้วนมีความผูกพันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน ซึ่งทุกความผูกพันจะแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ และวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี ดังนั้นเราทุกคนควรที่จะรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ เพื่อเป็นสมบัติอันล้ำค่าให้คนไทยสืบต่อไปค่ะ